กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาสและก็ Six Body นะครับ6ร่าง ก็เป็นเกมสยองขวัญสั้นๆนะครับที่มีคนแนะนำมาอีกแล้วนะครับความจริงคนแนะนำเกมมาเยอะๆ <laughs> มีเกมอันนึงด้วยนะครับ ที่แบบว่าเพิ่งออกมาใหม่อ่ะกำลังแบบเปิด test อยู่นะครับ คล้ายๆกับบีผีเสื้อดาวตกนะครับแต่ไปบวกกับ Apex Legends เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ น่าสนไหม ใครอยากดูคอมเมนต์ได้นะครับ อีโอเค Six Body เกมผีวันนี้จะเป็นยังไงปะPlay เพลงใช่ไหม โอเคเสียงค่อนข้างค่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเร่งให้ได้
That was Discourse on the Dance Floor by DJ Big Cheese. Keep an eye out for that in your local stores.
เดี๋ยวมันพวง
We're going to take a statement now from Officer Bogg, the man responsible for uncovering 5 bodies, victims in a series of mysterious attacks in the Idaho countryside.
มาลัยหรืออะไร อ๋อรู้สึกว่า จะเจอศพ5 ศพนะครับ
Officer Bogg?
Hey, thanks for having me.
ไม่ใช่ 6 เหรอ
Glad to have you on.
โอเคพวงมาลัยนะ ครับ
So the question on everybody's lips,
นี่
what exactly is going on?
พวงมาลัยหรือ ล้อเกวียน
Well, it's the damnedest thing. I was driving down Route 45, and at first I thought I hit a deer or something because the hood of my car just splattered with blood.
โอเครู้สึกว่าเราจะมาแวะเติมน้ำมันนะครับอยู่นี่ เดินทางไกลๆลงรถตอนแรกเราต้องทำอะไรก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวโอเคเติมน้ำมันก่อน ทำไมมึงจอดรถได้ทุเรศทุลังแบบนี้วะเกือบชนแล้วเนี่ย
Horrifying. Do you know how
โอเคนะครับอันนี้อะไร ถ้าเดาไม่ผิด น่าจะ toilet นะโอเค E per open the door ประตูฟาดหน้าตัวเองอีก เสียงใครวะ ตะกี้ได้ยินเสียงนะ หรือมาจากห้องนี้ ผมได้ยินนะ โอเคช่างหัวมัน จริงด้วยมีคนเข้านะครับอื้ออยู่ <laughs> อันนี้น่าจะเป็น ร้านสะดวกซื้อนะครับ ไปเลือกดูของก่อนเนี่ยเผื่อซื้ออะไรได้Summer Spice Nail ตะปูนะครับมีขายตะปูด้วย ข้างบนเขียนเบียร์ แต่ข้างล่างเป็นขนม โอเค snack อยู่ตรงนี้เบียร์ snack ร้านมึงทางร้านมีขายแค่เนี้ย หนังสือพิมพ์เนี่ยโอเค เจออีก5ศพเนี่ยไฟมอเดส ลุงทำไมหน้าลุงมืดๆวะ มองไม่เห็นตา เห็นอยู่โอเคจ่ายค่าแก๊ส ไปแล้วนะ อ้าวไปไม่ได้ ลุงทำไมไปไม่ได้ เอาซื้อ M100 ไปด้วยสักขวด ไม่ได้เรื่อง เอาลุงหาย ลุงหายไปไหน เชี่ยลุงเอา ลุงเป็น The Flash หรือไงวะเนี่ยฮะเวลาแค่แป๊บเดียวลุงแม่งตอก กระดานผมแถมไม่ได้ยินเสียงด้วยนะครับ ลุง มันเป็น The Flash Open Door วงเล็บ key ลุงอาจจะซ่อนกุญแจไว้แถวนี้ก็ได้นะครับกับขาโต๊ะที่มันเรืองแสงไม่น่าจะใช่ เฮ้ย เฮ้ยติด เปิดประตูหนีบตัวเอง เยี่ยมนะครับและลุงก็วางกุญแจเอาไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ก้มเก็บ โอเคเปิดได้ละ ทำไมบ้านลุงแม่งมีหลุมหลบภัยแบบนี้ด้วยวะ เอาค้าง ลุงเกมค้างเรียบร้อย อ๋อไม่ได้ค้างมันโหลดโอ้โหก็ขึ้นให้เห็นหน่อยว่าโหลด โอเคจริงๆด้วยนะครับ อ๋อนี่อ๋อเราโหลดลงมาจากนี้นะครับโอเคอ่ะฮะ ไม่กลับขึ้นไปหรอกนะครับโหลดนาน ประตูแม่งฟาดหน้าตัวเองบ่อยจังวะ โอเคไม่มีอะไรนะครับมีแต่ถังน้ำมัน barrels นะครับ ambient เริ่มมาแล้วนะครับ อันนี้ open ใช้กุญแจโอเค เหมือนเขาวงกตเลย โอเคเราต้องหากุญแจใช่มั้ย เดินไปเรื่อยๆนะครับเผื่อลุงจะวางกุญแจเอาไว้ทั่ว แล้วลุงก็วางเอาไว้ตรงนี้ โอ้ยขนลุกขนลุกอยู่ได้อยู่ได้อยู่ขนลุกอยู่ โอเคได้กุญแจแล้วเอาตันชิบหาย วิ่งวิ่งได้ด้วย sprint sprint โอเคตะกี้ทำผมขนลุกเลยวะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอเคกุญแจเปิด อ่าฮะ อาจจะไม่มี ทางเดินแบบนี้ทำผมเสียวอีกแล้ววะเฮ้ย ไม่นะ sprint โอเคสุดพอดีมึงเหนื่อยง่ายเกิน Screwdriver ใคร เสียงอะไรวะ อยู่ข้างหน้าเลย โอ้ยให้ตายสิซาร่า เฮีย เวรกรรม เวรกรรมจริงๆแล้วกูจะไปไหนได้ screwdriver แล้ว เห็นตัวอะไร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  มันมองด้วยนะนั่น อย่านะอย่านะ ไม่เอานะ ไม่เอานะ เชี่ยขนลุกโอ้ my god เฮ้ยเป็นเกมง่อยๆที่สนุกดีนะครับแล้วเราจะเห็นคนนั่งขี้อีกไหมเห็นอีกไหม ไม่เห็นแล้วแฮะ ยังไม่เห็น วิ่ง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 โอ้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 เอ้ยติดเชี่ยอะไรเนี่ย อย่านะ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  ทางนี้นะ เฮ้ย the fuck Oh my god ไม่เอานะแบบนี้ไม่เอา ไม่เอาแบบนี้ไม่ชอบ เกมแนวนี้ผมไม่ผ่านหลายหลายเกมแล้วนะเพราะอะไรเพราะแบบนี้แหละ มึงเดินไปมึงเดินไป มาทางนี้แล้วกัน ผมว่าคงไม่ตันนะเว้ย ระวังตัวสุดๆมันไปไหนมันอยู่ไหนโอ้โอ้มันเดินมาทางนี้ มึงรู้ได้ยังไง กูไปทางนู้นทางนั้น โอ้วิ่งตามมาอยู่วิ่งตามมาอยู่ The Jukes The Jukes นั่นน่ะเห็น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  หนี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  ทางนี้ตัน เวน เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ โอเคมันเดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้น แล้วผมต้องไปเฮ้ย แล้วผมต้องไปเฮ้ยแล้วผมต้องไปเฮ้ย ถ้าผมเลิกเล่นท่านผู้ชมจะโกรธผมไหม ถ้าผมเลิกเล่นท่านผู้ชมจะโกรธผมไหม เซ็ง อ่ะอีกทีเดียวนะถ้าผมเจออีกทีหนึ่งผมเลิกเล่นเลยนะ โอเคโอเค โอเคไม่เห็น โอเคไม่เห็นนี่ไงตรงนี้ไง screwdriver โอเค โอเค แล้วก็ เกี่ยวอะไรกับไฟฟ้า แล้วก็ต้องไปตรง เห็นนะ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  ยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น หันมาแล้วหันมาแล้วไปไหนแล้ววะ ผมต้องไปไหนเนี่ย ทางนี้มันตันนี่ นะ โอเคโอเค โอเคนะครับมันจบแบบนี้นะครับผมไม่ได้เล่น เอากูจนหยดสุดท้ายเลยนะ เอากูจนหยดสุดท้ายเลยนะ โอ้ my god โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ถนัดเกมแนวนี้ถ้าผมบอกว่าไม่ถนัดแนวไหนคือไม่ถนัดจริงๆนะครับ แนวไล่ล่าแนววิ่งไล่จับเนี่ย แนวที่มันตกใจตกใจเนี่ย อย่างเช่นเกมไอ้พวก อะไรล่ะไอ้ที่กดลูกศรน่ะ Five Nights Freddy's อะไรน่ะอันนั้นก็ไม่ถนัดนะครับแต่ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอใหม่ part หน้า สวัสดีครับเย้